ชื่อบางออนเปียนขุนทศ ชื่อเล่นแปวค่ะ
ทำอาชีพขายโจ๊ก
ขายโจ๊กอยู่เพชรบุรีซอยห้าค่ะ
เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
จริงค่ะ
พี่ขายจริงๆใช่ไหมพี่
เป็นร้านเหรอหรือว่าเป็นรถเข็น
ไม่ไม่ค่ะเป็นรถเข็นค่ะ
เป็นรถเข็นแล้วมีที่นั่งด้วยไหม
มีที่นั่งอยู่โต๊ะเดียวค่ะ
อ๋อเป็นร้านเล็กๆเป็นรถเข็นเล็กๆแล้วเขาก็มาซื้อทุกวัน
ใช่ค่ะ
จีบลูกค้านะเราอ่ะ
ก็ชอบผู้หญิงผมยาวอยู่แล้วไงคะ
แล้วขอเบอร์ขอเบอร์จริงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตักโจ๊กไปขอเบอร์ไป
ตอนแรกก็ตักไปคุยไปก่อนค่ะ
มองหน้าเขาตอนตักโจ๊กจริงป่ะพี่ เคยลืมหยิบทัพพีมาเอามือจ้วงเลยอ่ะ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ไม่เคยนะ
ค่ะ
พี่แปวขายเช้ากลางวันเย็น
ขายเย็นค่ะ
ขายเย็นห้าโมงเย็นนี้
ค่ะ
เขาคุยกับเราอ่ะ เรารู้ไหมว่าคนขายโจ๊กคนนี้ชอบเรา
ก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะชอบทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแล้วเขาเขาขอเบอร์อ่ะทำไมเราถึงให้
ก็ <laughs> ไม่รู้ก็คิดว่าเขาก็คงอยากจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แค่อยากคุยเล่นๆไม่คิดว่าเขาจะมาจีบทีนี้เราไม่คิดว่าเราจะชอบทอมไม่เคยคิดจะชอบสาวหล่ออะไรทำให้เรารู้สึกสนใจในตัวพี่แป๋ว
พี่แป๋วเขาเป็นคนจิตใจดีนะคะ
ดียังไงสถานการณ์ไหนที่รู้สึกว่าอุ๊ยคนนี้เป็นคนดีจัง
เขาเป็นคนจริงใจค่ะ
จริงใจ
เห็นบอกช่วงแรกๆพี่แปวมาปรึกษาเราต่างคนต่างปรึกษากันเรื่องความรัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือมีแฟนก่อนหรือว่ายังไงคะ
แอนไม่มีค่ะเขามีแต่ว่าแอนไม่มี
ปรึกษา
ใช่ใช่
ตอนนั้นพี่แปวมีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้ชาย
ใช่ค่ะผู้หญิงค่ะ
ปรึกษาจริงๆหรือสร้างเรื่องขึ้นมาเพราะอยากจะคุยกับเขา
จริงๆเลยค่ะ
จริงๆตอนที่ตอนที่ขายโจ๊กตอนนั้นพี่แปวคนอื่นเนี่ยเราตักหมูให้กี่ชิ้น
ธรรมดาหมูอย่างเดียวก็สิบชิ้น
สิบชิ้น
แล้วให้แอนเท่าไหร่
คนนี้ต้องพิเศษหน่อยค่ะ
ให้เท่าไหร่ให้
ของแอนลืมตักโจ๊กเลยมีแต่หมู
ให้ทั้งตัวเลยค่ะหมูให้ทั้งตัวเลยค่ะหมู
โอ้โห
คุยกันนานแค่ไหนถึงตกลงเป็นแฟนกัน
ประมาณห้าหกเดือนได้
ห้าหกเดือน
ก็นานเหมือนกันนะ
แฟนกันทีนี้แอนเป็นเผ่าอาคาคนอาคาไม่น่าจะสนับสนุนให้รักเพศเดียวกันป่ะ
ไม่แน่นอน
ไม่เปิดกว้างนะใช่ไหม
ใช่ปัญหาเรื่องนี้
ไม่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ใช่ไหมเพราะเขาต้องมีแบบพิธีแบบชายหญิงก็ต้องมีลูก
เอาแล้วไง
เออมันจะได้ยังไง
แล้วยังไงอย่างเงี้ยที่บ้าน
โหก็โหใช้เวลาหลายปีนะคะกว่าพ่อแม่จะแบบใจอ่อนใช่หลายปีค่ะ
แล้วพิสูจน์ตัวเองยังไงพี่
ก็ไป
ไปบ่อยๆ
พาไปบ้านใช่ไปมาหลายรอบแล้วค่ะ
จนที่บ้านยอมรับ
ก็บอกเลยใช่ไหมว่านี่คบกับคนนี้เลย
ปัจจุบันคบกันมาสิบสามปีแล้ว
เห็นบอกว่าคุณแอนก็คือออกจากงานแล้วก็มาช่วยกันทำธุรกิจโจ๊ก
ใช่
ที่เดิมเลยใช่ไหมฮะ
ที่เดิมเลยค่ะ
เป็นสิบปีเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปเพชรบุรีซอยห้าเจอพี่แป๋วแน่นอน
เจอแน่นอน
ขายโจ๊กอร่อยแน่นอน
อยู่หน้าปากซอยหรือในซอยลึก
อยู่
กลางซอยค่ะ
กลางซอยเลยทั้งคู่แต่งงานกันยังคะ
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วแปลว่าที่บ้านยอมรับแล้วนะ
ใช่
อ๋อมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ก็รักเขาที่เขาเป็นของเขาแบบนี้
จะอยู่กันไปตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่แปวล่ะ
เช่นกันค่ะเหมือนกันค่ะเพราะว่าพี่ก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ก็ตอนนี้ก็มีแอนค่ะต้องฝากชีวิตกับเขา
จะอยู่ดูแลกันไปตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะโชว์หวานให้เราหน่อยหนึ่งสองสาม เออ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.